พูดถึงโควิดแล้วถ้าคุณติดแล้วแต่ต้องขอร้องเลยอย่าไปไหนถ้าคุณติดแล้วโดยเฉพาะคนนี้ค่ะผู้ต้องหายาเสพติดหนีนะคะหนีออกจากโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่นี่ต้องปิดล้อมกันวุ่นเลยไปที่กำแพงเพชรหน่อยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจขี่รถออกตามหาเพราะได้ข้อมูลว่าผู้ต้องหาค้ายาเสพติดที่ติดโควิดน่ะ หนีออกจากโรงพยาบาล
อืม
นี่ตระเวนหาทั่วเลยถามชาวบ้านมีใครเห็นไหม
ครับ
มีใครเห็นชายคนนี้ไหมอ่ะได้เบาะแสได้พิกัดว่าอยู่ในป่าข้างทางตรงนี้ค่ะก็ต้องเดินตามเข้าไป
อา
คือเป็นป่าหญ้ารกข้างทางถนนเทศบาลหนึ่งนะคะ เดินตามรอยไปเรื่อยๆรอยเท้ารอยหญ้าที่มันถูกเหยียบอ่ะ จนกระทั่งไปเจอไปเจอคนที่ติดโควิดผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย ลักษณะคือเขาไปแอบอยู่ตรงขอนไม้นะคุณผู้ชม
อา นี่ไง
เนี่ย เออนี่ไปแอบอยู่คิดว่าจะซ่อนได้แล้วจะบอกว่าที่เขาหลบหนีมานี่หลบหนีในสภาพที่ข้อมือเขาอะ ยังใส่กุญแจมืออยู่เลยนะคะ
อา ยังถูกใส่กุญแจอยู่เลย แล้วก็เนี่ยครับถูกจับแบบนี้ รปภ.ของโรงพยาบาลเล่าให้ฟัง บอกเนี่ย เก้าโมงเช้าเข้าเวรอยู่ มีคนตะโกนและว่ามีคนหนีออกมา นักโทษหนีออกมา พยายามที่จะไล่ พยายามที่จะจับ จับไม่ทันนะครับ ซึ่งทีนี้คุณผู้ชมดูภาพนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮมาไถหมดเลย มันเป็นป่าหญ้าไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาหญ้าพวกนี้กลบหญ้าก่อน แล้วก็ตามตัวเจอนะครับ ไม่รอด ไม่รอด เจ้าหน้าที่รู้ทั้งรู้นะว่าติดโควิด แต่ก็ต้องมาคุมตัวใกล้ๆ เพราะเดี๋ยววิ่งหนีอีก ก่อนหน้าที่จะมาโดนจับเพราะอะไร โดนคดีเรื่องของขับรถแหกด่าน บนรถมียาบ้า ห้าแสนเม็ด
อืม
ห้าแสนเม็ดนี่ติดคุก โอ้โห ดีไม่ดีนะ ตลอดชีวิตเลยนะ คุณผู้ชม เอาล่ะ ยาบ้า ห้าแสนเม็ด รับมาจากภาคเหนือ ปลายทางอยู่ที่อยุธยา นี่ ผิดทั้งเรื่องของยาเสพติด ติดโควิดยังหนีอีกต่างหากครับ
เออเดี๋ยวเชื้อแพร่กระจายนะ